นายจะต้องบอกสิ่งที่ฉันอยากรู้ และฉันจะถามนาย เป็นครั้งสุดท้าย
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงนะครับ มาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เปิดตัว กับคลิปนะครับ การฉายแล้วก็ระบบเสียงตอนเปิดเพลงนะครับ ของทีมงานหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ธงไทย เฮอริเทจนะครับ หรือธงไทยภาพยนตร์ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งวันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ ขอขอบคุณภาพและก็คลิปบางส่วนนะครับ ที่ ได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับธงไทยภาพยนตร์นะครับ หรือธงไทย เฮอริเทจนะครับ เป็นหน่วยหนังที่ตั้งอยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยที่ระบบแสงสีเสียงนะครับ เท่าที่ได้ติดตามทาง Facebook นะครับ ก็นับได้ว่านะครับเป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่มีภาพคมชัดแล้วก็เสียงดีนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยฉายด้วยระบบดิจิตอลนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในเขตสมุทรสงครามและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะ หาหนังกลางแปลงไปสมโภชในงานต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับธงไทย เฮอริเทจนะครับ หรือธงไทยภาพยนตร์นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ทางช่องก็จะ ทิ้งไว้ที่ ด้านล่างของคลิปนะครับ ให้กดเข้าไปดูก็จะเจออีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานธงไทย เฮอริเทจนะครับ ชื่นชอบหนังเรื่องไหนก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยจีนฝรั่งนะครับ มีครบทุกรูปแบบหนังใหม่ๆช่องโรงก็มีนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็มีไม่มากนะครับ เป็นคลิปสั้นๆประมาณ 2 นาทีกว่าๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางทีมงานธงไทย เฮอริเทจด้วยนะครับ ที่ทางช่องได้นำ ภาพและก็คลิปบางส่วนมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ถ้าแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ชื่นชอบการนำเสนอของช่องเรานะครับ ก็กดติดตามไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ